สวัสดีครับหมอยาบ้านบ้านนะครับ วันนี้ อยู่บ้านหมอยานะครับ แนะนำสมุนไพร แนะนำสมุนไพรนี่ หลายคนหลายท่านนะครับคงรู้จักนะครับนี่คืออะไร นี่ นี่คือต้นตีนเป็ดนะครับทางภาคใต้เขาเรียก ต้นตีนเป็ด ถ้าทางภาคกลางเขาเรียกว่าต้นพญาสัตบรรณนะครับ พญาสัตบรรณ ต้นนี้นะครับ ผมปลูก นี่ สรรพคุณชั้นยอดนะครับของต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตยบันนะครับพญาสัตบัน ยางนะครับยาง นี่ไม่ไม่ไม่ได้เอามีดแค่เอา มีดฟันแล้วก็มียาง ยางออกมา ท่านก็นำไปอุดฟันนะครับ ท่านก็นำไปอุดฟัน อาการปวดฟันของท่านนะครับ จะทุเลาเบาบางไปในที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรจะปวด ไม่มีอะไรจะปวดเท่ากับปวดฟัน ปวดฟันปวดที่สุดนะครับฉะนั้น สมุนไพรพื้นบ้าน ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ สามารถ นำมาใช้ในยามที่ท่านไม่มียา เกิดปวดฟันรุนแรงก็เอายาง ของต้นตีนเป็ดนะครับไปอุด ตรงรูที่ท่านปวดฟัน หายทันทีแหละครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระนะครับที่เป็นประโยชน์ มาฝากให้ท่านผู้ ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ